สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องThanChannel นะครับ วันนี้ต้องบอกว่า นะครับ มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอนะครับ และก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะได้กระเป๋าเรียกทรัพย์นะครับ เพราะว่านะครับจะร่วม ทางพระอาจารย์ท่านจะร่วมนะครับ สร้างวัดนะครับ ผมทราบรายละเอียดมาพอคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับ ตอนนี้กระเป๋านะครับ มีของผู้ชาย น่าจะ10ใบแล้วก็ของคุณผู้หญิง10ใบนะครับ ผมไปสั่งจองได้มานะครับ เป็นทั้งหมด20ใบนะครับนะฮะคือสำหรับคนที่อยากจะบูชานะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมจะเอากระเป๋าแบบของผมตัวอย่างแบบของผมนะครับนี่นะนี่ผมใช้ประจำนะครับนะฮะใบยาวนี่คือบอกเลยนะฮะผมใช้ประจำนะครับ ผมมี2ใบนะครับกระเป๋าเดินทางนะครับ หลักๆก็จะเป็นใบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะเก็บของได้เยอะมากมายนะครับเนี่ย นะครับนี่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะฮะวัสดุเป็นหนัง PU อย่างดีพรีเมียมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ถ้าหากใครบูชาพร้อมกระเป๋านะครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์นะครับ แล้วก็ต้นไม้แย่ๆนะครับ คือนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ หากใครมองหาสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นสิริมงคลดวงไม่ดีนะครับทำมาค้าไม่ขึ้นนะครับ ไม่ถูกหวยไม่มีโชคลาภเข้าหานะครับ บุญมีแต่กรรมบังนะครับนะฮะบางสิ่งบางอย่างดวงเราอาจจะดีนะครับ ทั้งที่ดวงก็มีนะครับ แต่บางทีก็กับกรรมมันบังอยู่นะครับนะฮะอยากจะหาอะไรดีๆไปเสริมนะครับ วาสนาบารมีให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแนะนำเลยนะครับกระเป๋าเรียกทรัพย์นะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมใช้งาน จริงนะครับ ทุกวันนะครับให้ดูอีกรอบนะครับ คือใช้งานจริงๆนะครับ ส่วนกระเป๋าผู้ชายนะครับ ตัวนั้นผมมีรถหลายคันนะครับ ก็คือเวลาเดินทางเนี่ย เร่งด่วนนะครับ เอกสารสำคัญก็ถ่ายเอกสารไว้นะครับ ใส่ก๊อปปี้ซีล็อกใส่กระเป๋าหนึ่งไว้นะครับ ผมมีใบสั้นแล้วก็ใบยาวนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาเดินทางนั้นนะครับ เวลาไปทำกิจกรรมนะครับ หรือไปประชุมแบบสำคัญสำคัญนะครับ ที่ต้องเกี่ยวกับในการเดินเท้าหรือเดินทางขึ้นเขาอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ก็ต้องบอกว่านะครับ ก็จะใช้ใบสั้นนะครับ หรือเดินทางไปประชุมโรงแรมนะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดก็จะเน้นไปใบยาวนะครับ เพราะว่าต้องกดเงินสดไว้นะครับ ใบสั้นนี่สะดวกพกพานะครับ ก็อยู่ประมาณนะครึ่งนี้นะฮะเนี่ยข้างบนนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ของคุณผู้ชายนะครับ ตัวนี้บูชาอยู่ที่499นะครับ499 ส่วนของคุณผู้ชายนะ399นะครับ มีให้เลือก2สีมีสี อันนี้เขาเรียกว่าสีน้ำตาลเข้มหรือสีกาแฟแล้วกันนะครับนะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีดำนะครับ ดำล้วนเลยนะครับดำนะครับในดูการเดินเย็บนะครับเนี่ยงานเย็บได้ของเขานี่นะครับต้องบอกว่า คือมันทุกอย่างมันลงตัวนะครับสวยมากนะครับนี่ผมใช้เดินทางจริงนะครับตัวนี้สั่งจองกันได้นะครับผมไม่รู้ว่า นะครับตอนนี้ก็ทยอยเดินทางมานะครับถ้าได้ครบแล้วก็ เดี๋ยวจะทำการปิดนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นสิริมงคลไว้ติดตัวนะครับกระเป๋าเรียกทรัพย์รับโชคนะครับกระเป๋านี้ดีจริงๆนะครับนะฮะและก็ไม้แย่ๆหรือว่านเทวบุตรนะครับวันนี้นะครับตากแดดเลยนะครับนะฮะสภาพตากแดดก็จะประมาณนี้นะครับใบจะเหลืองนะครับไม่ต้องตกใจนะครับใบเขาเหลืองนี่เป็นปกติแดดเผานะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ นะ กระถางนี้นะครับอย่างที่จัดโปรโมชั่นไปนะครับเมื่อคืน399นะครับนะฮะ399รวมส่งพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับใครจะรับคู่กระเป๋าก็ดีนะครับผมสำหรับคนที่มีหน้าร้านค้าร้านขายนะครับได้ยินเสียงน้ำก็จะเป็น โซนหน้าร้านผมนะครับนี่ก็อยู่ประมาณราวๆ5 ทุ่มนะครับที่ถ่ายทำอยู่นะครับสดๆเลยนะครับผมก็ได้เดินทางมาจาก ทำงานนะครับเสร็จสับนะครับกลับบ้านน้ำยังไม่อาบเลยนะครับนะฮะยังแต่งตัวอยู่ในชุดทำงานอยู่เลยนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ นะฮะอย่าลืมนะครับตัวนี้ผมอยากให้ทุกคนได้จริงๆนะครับไม่ดีจริงไม่กล้ามาแนะนำนะครับต้องบอกว่านะครับนี่นะฮะใครกลัวหมึกลบหมึกอะไรนะครับผมใส่กระเป๋าเดินทางนะครับเนี่ยฮะ ใส่กระเป๋าอย่างนี้นะครับ ได้นะครับใส่กระเป๋ากางเกงได้นะครับหรือใครมีกระเป๋าแบบ นะฮะได้นะครับเห็นไหมฮะ ง่ายๆสบายๆเลยนะครับนะฮะ ใครมีกระเป๋าก็ใส่กระเป๋าได้หรือใครจะ เอามาหนีบนะครับหนีบตรงจักรแล้ได้นะครับนะฮะดูดีมีเสน่ห์มีสง่าราศีนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าแปลกๆให้ทุกคนได้ฟังนะครับเมื่อคืนวาน นะครับเมื่อคืนวานนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเรื่องอัศจรรย์นะครับเรื่องอย่างนี้ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนักนะครับเพราะว่า เมื่อวันพระที่ผ่านมาเนี่ยผมลืมบูชาว่านที่เป็นว่านโพงนะครับที่ผมเลี้ยงไว้ให้ อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านฝากไว้ก่อนนะครับจริงๆท่านเหมาไปหมดแล้วนะครับแต่ท่านยังไม่ได้ให้ผมจัดส่งไปนะครับเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องว่านโพงให้ฟังนะครับแต่วันนี้นะครับ ไม้แย่ๆหรือว่านเทวบุตรนะครับหากใครกำลังมองหาสิ่งดีๆนะครับอยากมีโชคเข้าหานะครับงวดก่อนนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าหวยอะไรนะครับได้ยินแฟนผมบอกว่าถูก นะครับถูก หน่อยอะไรสักอย่างนี่แหละฮะนะครับจำไม่ได้นะครับก็ซื้อเล่นๆประมาณสัก10 บาทนะครับ ซื้อเล่น10 บาทถูก2ตัวนะครับคือโชคดีมากๆนะครับปังมากๆนะครับช่วงนี้หน้าที่การงานผมก็หลั่งไหลเข้าหามหาศาลเลยนะครับก็ดูจากชุดทำงานยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เพิ่งกลับจากทำงานนะครับนะฮะคือวันนี้ที่ตั้งใจมาถ่ายคลิปดึกๆก็ พระจันทร์สวยนะครับเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ดวงจันทร์สวยมากนะครับกระเป๋านี้นะครับในวัน นะครับวันพระนะครับพระจันทร์เต็มดวงนะครับให้กระเป๋าอาบแสงจันทร์และใส่เงินให้ครบนะครับใส่เงินให้เยอะๆนะครับและอธิษฐานขอนะครับหากใครยังไม่มีโชคลาภเข้าหาเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทำตามวิธีนี้นะครับทุกคนล้วนมีนะครับ มีกรรมติดตัวนะครับผมจะมาบอกวิธีการแก้กรรมขอขมากรรมนะครับเพื่อให้บั่นทอนลงมันไม่มีใครแก้กรรมได้หรอกครับนะฮะแต่มันจะให้เบาบางลงนะครับอาจจะ หลังจากโชคไม่ดีก็จะ เริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับพร้อมวิธีเรียกทรัพย์รับโชคนะครับอาบแสงจันทร์นะครับอันนี้ผมทำบ่อยๆนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยก็ว่าได้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับนะฮะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับกระเป๋าเรียกทรัพย์นะครับตัวนี้ต้องบอกว่า ไม่มี นะครับไม่มีที่ใดอีกแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวแทนคุณว่านไทยและก็มีจำนวนการสร้างในจำกัด นะครับต้องบอกงี้เลยนะครับ499สำหรับคุณผู้หญิงผมดูแล้วนะครับ คนที่บูชาไปกันทุกคนนี่ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับกระเป๋าสวยมากวัสดุดีมากนะครับดูแล้วดูทรงมีอำนาจวาสนาบารมีดูมีนะครับ เขาเรียกว่าพุทธคุณนะครับที่จะเรียก ทรัพย์นะครับเสริมอำนาจเสริมบารมีทางการงานการเงินโชคลาภนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเสียงก็จะเป็นเพี้ยนหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับทำงานเยอะมากนะครับงานรุมเร้านะครับต้องขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆว่านมงคลต่างๆนะครับที่ทำให้ผมนะครับได้มีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับมากด้วยนะครับเงินทองมากมายมหาศาลเดี๋ยวก็จะทำโรงทานวันเกิดด้วยนะครับวันที่26พฤศจิกายนนะครับนะในใกล้จะถึงเนี่ยนะครับเดือน11นะครับเราจะทำโรงทานแจกชาวบ้านนะครับแจกชาวบ้านและแจกขนมทุกคนนะครับ นะฮะเงินที่เราได้มานะครับผู้ล้วนแบ่งปันนะครับสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะครับสร้างบุญกุศลนะครับผลบุญนะครับเพื่อให้ตัวเรานั้นเป็นผู้เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับนะฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ